ครับ สวัสดีเสาร์วันใหม่บรรยากาศหน้าแล้งเดือนกุมภาครับพี่น้อง วันนี้กลับมาลงอีกหนึ่งงานครับหลังจากอ้ายเราบอกไว้ตั้งแต่ ปีใหม่ก่อนปีใหม่2-3 มื้อพุ่นนะครับเขาก็ได้มาเมืองให้เราต้นเดือนกุมภานี่ ก็เขาก็สิมาฮอดหน้างานนะครับหลังจากมาเมืองมาเมาไว้ งานก็บ่ใหญ่ดอกพี่น้องก็ งานน้อยๆได้เรื่อยๆนะครับ งานก็บ่หลายครับแต่ว่าก็พอได้เฮ็ดไปเรื่อยๆซุมื้อนี่นะครับเล็กๆน้อยๆปนเปกันไปบ่ได้เติมค่างวดรถค่านมลูก นี่ก็อัดโศกนะครับ สองปองบ่นี้ปองหนึ่งหุ่นปองหนึ่งครับ แล้วก็ไล่ให้หน้า หัวมันสูงนี่ย้ายลงไปหมองมันต่ำ เมาเพิ่นหา1,500ครับตัวนี้เมา6,000ละเพิ่นต่อ500ครับแล้วก็ใส่บริการสู่ปี ปีที่3ที่4นะครับแล้วใส่มานี่ ปีละเล็กละน้อยเฮ็ดไปที่ละเล็กละน้อยตามงบนะครับ ครับจบให้คือเก่าครับผม อ่านไว้ว่าเสียมือหนึ่งครับหลังจากมื้อเช้านี่ไปแก้งานให้หน้าให้ใหญ่ ให้เฮ็ดปีกายน้ำมหาปานใดครับของเขาเจ้าอยู่ข้างถนนทางสิมาหนางานนี่ละพอดีมันกลายผ่านทางมาแล้วก็เลยแก้ให้เรานั่นเดียวนะครับ แก้อยู่ประมาณชั่วโมงกว่า2 ชั่วโมงก็ เป็นซอยค่าน้ำมัน2,000เหลือขึ้นเป็น1,100พี่น้องปกติแล้วก็ว่าสิบ่เอาดอก มัน เดี๋ยวของผิดพลาดเนาะเฮ็ดจังได มันสิเปะปีหนึ่งปีเดียวก็เป็นไปยากครับเพิ่นก็ซอยมากก็ขอบคุณขอบใจหลายๆครับ สิทำการ ไล่เลยพี่น้องจูดก็จูดบ่ได้ครับกฎหมายใหม่มาแล้ว ไล่นี่นะเฮาลงไปโหด แล้วก็เอาไปตันคันแท้ จับมันไปสักก่อนดิว่ายังไงมึง ให้สร้างเรียบเคลียร์สักก่อนครับอัพคลิปก่อนจังสิ ครับซอยสร้างเรียบ หามกันสองคนขั้นหนึ่งครับ ดีกว่าสองขั้นคนละขั้นพี่กูพี่กายนี่ผัดบ่มีงานคือปีนี่โอ้เงินคัก ไม่หน่อยจนถามไว้ โอ้ยเราเป็นเพื่อนได้เปลี่ยนแล้วนะ งานคือ คักกูคู่ปีแท้เพิ่นนะคือมีงานแน่ก็คู่ปีอยู่เพิ่นนะ เป็นน้ำรถขั้นเดียวจากรถสองคันก็เดี๋ยวแต่ปีเนาะมันคือกัน เรื่องราคาเขาก็ถือว่าดีเติบเลยครับปีนี้คนจะเฮ็ดให้เฮ็ดหน้าเนี่ย ไม่พอได้ตอดได้แตดแน่จักหน่อยครับ ว่าสิเกิดไปกุดขปุ่น หาเวทแดก็บ่ได้ไปหรอกอาจารย์เหลื่อมก็ได้งานเพิ่นก็ได้ครับเพิ่นว่า ก็ เจ้าของก็มีพอได้เฮ็ดก็แก๊กๆอยู่ เหมือนได้4-5,000ก็เอาดอกครับ ที่น้ำบานน้ำซองบ่ได้ไปไกลเนาะเอาลูกค้าเจ้าของไว้ก่อน นี่ได้เขาให้นี่มันสูงเบื้องนี่ไถหางหนึ่ง ที่เด็กมานี้โต อึมครึมลงมาน่ะก็ดันขึ้นไปให้เราเนี่ย ก็ไล่ลงมาพักนี่แล้วก็อัดคันแท้นี่ครับคันแท้นี่ขุดลงซะก่อนนะนี่ขุดเอาสอบบอกซะก่อนก็ใหม่ เอาทางนี้เขาซอยน้อยหนึ่งถอดแต่จังว่าเอาทางผีขึ้นได้หลาย เพราะว่าดินมันไหลเอาสีเบิดพี่ ให้นี่ก็สูงไฟนี่ ไปตำทางหันวะก็ไล่ไปหัน ตันทางไว้ ถ้าสิหาหมองอวยน้ำออกไม่มาสั่น ให้นี่แล้วก็สิเบียวออกแกนตัวน้ำมานี่ เฮ็ดสองให้นี่แหละ 5,500เราให้เองเลยเราว่าเราให้5,000เลยมาเอา6,000 <laughs> เอา6,000ก็เลย แล้วว่าอายขอ500ว่าซั่นนะขอก็เอาว่าซั่น ของ พยาบาลคำไหล <coughs> ก็ คันแท้ตัวนี้ก็เสริมน้ำแน่ก็ได้ว่าซั่นมันสูงนี่เนาะ ต่ำไฟทั้งผลเบิดเลย เสริมขึ้น เพราะว่าให้มีหญ้านะ เสริมให้มันใหญ่โดดมันรับน้ำได้ว่าซั่น ตอนนี้มันสิได้ถมแล้วก็เหยียบถมแล้วก็เหยียบซะก่อนแน่นี่ ขาดหูใหญ่หลาย เอามาหลายยายห้างนะพี่น้องเริ่มทำการนะครับมันสวยละห้อมสิเที่ยงห้อมสิได้กินข้าวอีกละ
หน้างานก็เรื่อยๆครับอยู่นี่ โอ้ยเป็นผืน ป่านคู่ครับป่านคู่
ไปกันต่อไฮที่สองกับไฮแรกเรียบร้อยไปละ ช่วงนี้อาจจะเป็นคลิปหนาเบื่อในจักหน่อยนะพี่น้อง มีแต่งานให้หน้าบ่ทันมีกกใหม่กกไหลเพราะมันได้ครับปลาดงกับ มันจากเขามาได้ดอกพี่น้องมันไงมันแกน <coughs> กันมีดินมีหน้าให้ปรับเนี่ยนี่ก็ ดีไปจังหนึ่งอยู่ครับ จังมาเปลืองรถในจังหน่อย โอ้ยข่วยไฟเราปล่อยมา เจ้าของนาปล่อยข่วยมาเลี้ยงบ่ อัดโศกขาดกับเพื่อดินไว้ให้เพื่อนไล่เติบครับ แต่สิแล้วขึ้นมาทั้งคางให้เพื่อนจะดอกพี่น้องกันมันสุดมันหยัง โอ้ข่วยพอสร้างเรียบครับ พอสร้างเรียบเลี้ยงข่วยมา นี่ก็โน่นโน่นที่แถวรถจูนะครับไปตำแจ่พูน เฟื่องกระจูดบ่ได้พี่น้องโยอายะตามหนางานไปเลยครับ ตามบทบาทไปโดด ไทยเนี่ย คนมาไทย
งาน2,500เฮ็ดอยู่วัดมือ คุ้มเป็นคุ้มว่าซั่น
อืม